รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยครับ
สมองเป็นผู้จัดการเป็นสิ่งสำคัญมหัศจรรย์ สมองเป็นผู้สั่งการที่จับข้อมูลมาสร้างความคิด สมองเป็นสิ่งดีงามที่สร้างความดีมาสู่ชีวิต สมองเป็นสิ่งสร้างสรรค์เราต้องป้องกันให้สุดชีวิต
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันอีกครั้งหนึ่งพร้อมหน้ากันกับพี่ติ๊กชิโร่ช้างน้อยและป้าหญิงใหญ่กับรายการเพื่อนแก้วเพื่อนแท้ของหลานๆทุกๆคนเช่นเคยค่ะ
และวันนี้เราขอเสนอเรื่องราวของ Six Dimension Man หรือมนุษย์หกด้านครับ เย
อุ้ยเดี๋ย้ วช้างน้อยอะไรกันนี่ มนุษย์หกด้านเหรอเออไม่เคยได้ยิน I don't know ความจริงมันมีแต่แค่กระจกหกด้านน่ะอืมอะไรกันนี่
โธ่พี่ติ๊กขาก็มนุษย์หกด้านเนี่ยนะคือมนุษย์ที่มีความสามารถพิเศษถึงหกเรื่องรอบๆตัวเราเลยนะคะและก็ต่างชาติก็จะเรียกว่า Renaissance Man อืมป้าหญิงใหญ่ก็เลยเรียกง่ายๆว่ามนุษย์หกด้านช้างน้อยช่วยอธิบายให้พี่ติ๊กสิว่ามนุษย์หกด้านเนี้ยคืออะไรและเป็นใครจ้ะ
ได้เลยครับ ด้านแรกก็คือนักแต่งเพลงที่สามารถทำได้ทั้งทำนองและคำร้อง เรียกว่า composer ด้านที่สองก็คือสามารถร้องเพลงได้ เรียกว่า singer ด้านที่สามเล่นดนตรีได้ครับ เรียกว่า musician ด้านที่สี่เป็นนักแสดง เรียกว่า actor ส่วนด้านที่ห้าก็คือมีความสามารถด้านศิลปะ วาดภาพ เรียกว่า artist ครับ และก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกล คนคนนั้นก็คือ
แทนแทนแทนพี่ติ๊กชิโร่ของเรานั่นเองค่ะ
พี่ติ๊กชิโร่ครับ
เราเองหรอกเหรอเนี่ยตายแล้วโอ้โห ปลาหญิงใหญ่กับช้างน้อย เล่นมาชมตอนหน้าอย่างนี้ติ๊กชิโร่ต้องลอยไปดาวอังคารแน่ๆเลยโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยเอ๊ะเราว่าหรือว่าจะขาดอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือจาก songwriter actor แล้วก็เป็นเซียวเออร์เป็นคนรับใช้นั่นเอง
โอ้โหเสี่ยวเออนี่ยังไม่ทันคิดนะ <laughs> แต่มิติที่หกป้าหญิงใหญ่ก็มีให้แต่ว่าตอนนี้อำไว้ก่อนวันนี้นะคะพี่ติ๊กอยากจะให้พี่ติ๊กชิโร่เนี่ยพาหลานๆไปชื่นชมกับศิลปะการวาดภาพของพี่ติ๊กค่ะ
ใช่แล้วครับ วันนี้ช้างน้อยกับเพื่อนๆ ก็จะได้ชมผลงานของมนุษย์หกด้านของเรา ก็คือพี่ติ๊กชิโร่ ผู้ที่ชอบแซวช้างน้อยเรื่องการกินเป็นประจำ แต่มากด้วยความสามารถอย่างเหลือเชื่อจริงๆ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว ก็รีบไปชมกันเลยครับ
ปาลาลาปันปันสวัสดีครับน้องๆแล้วก็ท่านผู้ชมที่รักทุกคนตอนนี้รายการเพื่อนแก้วแล้วก็นำพาน้องๆเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ผู้ที่รักงานศิลปะมาถึงถิ่นตรงนี้แล้วนี่เรียกว่าแกลเลอรี่แกลเลอรี่นี้มีชื่อว่าอาเดลแกลเลอรี่อยู่ที่ทองหล่อซอยสิบและนี่ติ๊กชิโร่ก็มาอยู่ท่ามกลางงานศิลปะงานภาพวาดเยอะแยะมากมายก่ายกองทั้งหมดมีกี่ชิ้นเนี่ยทั้งหมดมีทั้งหมดสามสิบเก้าชิ้นและแต่ละชิ้นเนี่ยเขาเรียกอะไรกันบ้างโอ้โหเดี๋ยวจะค่อยๆอธิบายให้ฟังนะครับเพราะว่างานนี้เป็นงานนิทรรศการของติ๊กชิโร่ที่เกิดขึ้นในครั้งที่สิบเอ็ดแล้วเย้ เรื่องของงานศิลปะสำหรับติ๊กชิโร่แล้วถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่มีอิทธิพลต่อความรักอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของเรามากเลยนะครับเริ่มตั้งแต่งานศิลปะเนี่ยก็จะมีตั้งแต่การ วาดภาพด้วยดินสอกับปากกากับสีน้ำสีอะคริลิกสีน้ำมันหรือว่าจะเป็นเรื่องราวของการประติมากรรมการปั้นปั้นจากอะไรปั้นจากเศษดินเล็กๆแล้วก็ปั้นจากปูนพลาสเตอร์ปูนซีเมนต์หรือแม้แต่ความคิดทางด้านการนำเอา สิ่งเล็กสิ่งน้อยบางสิ่งบางอย่างที่หมดค่าไม่มีค่าเอามาปะรวมกันเป็น mix media โอ้โห เดี๋ยวติ๊กชิโร่คนนี้จะอธิบายให้ฟังอย่างละเอียดเลยนะครับว่าแม่งานศิลปะเนี่ยมันช่างเป็นเป็นสิ่งที่ทำให้โลกที่สวยงามจริงๆอันนี้ต้องยอมรับนะครับ <laughs> ภาพที่เห็นอยู่ด้านหลังนั้นเดี๋ยวพี่ติ๊กจะสั่งการให้เขาเล่นเพลงร็อกที่มีชื่อว่ากระทืบแบคทีเรียให้น้องๆและท่านผู้ชมทางบ้านได้ฟังกันและ ที่ปากของรูปนั้น จะมีลมพุ่งออกมาแล้วก็จะมีเส้นเทป ขยายตัวออกมาปุ้ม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 อย่างน่าสนุกสนานไปดูนะครับเดี๋ยวติ๊กชิโร่ จะสั่งให้ภาพนี้ร้องเพลงให้ฟัง ติ๊กชิโร่ขอฟังเพลงร็อกแล้วก็ลมพุ่งออกมาทันที เย้ ติ๊กชิโร่อยากจะพาทุกท่านนะครับมาดูงานศิลปะในแบบเริ่มต้นที่ก็เรียกว่าเป็นงาน ink on paper หรือว่าหมึกดำบนกระดาษขาว หรือว่าจะเป็นงานสเก็ตนะครับซึ่งก็เป็นพื้นฐานของการทำงานในชิ้นใหญ่ๆอ่ะมาดูนี่เลยครับนี่มีชื่อว่า Charming เป็นหมึกดำบนกระดาษครับความกว้างความยาวแค่ สี่สิบคูณสามสิบเซนติเมตรเท่านั้นเองนี่ผมวาดตอนขณะที่อยู่ที่จังหวัด พิษณุโลกและใช้เวลาวาดประมาณ สิบนาทีครับ เอาละครับเราตอนนี้ก็มาถึงภาพนี้ที่มีชื่อว่า The Game นะครับภาพนี้เป็นพิเศษเลยจะขออธิบายให้สำหรับป้าหญิงใหญ่แล้วก็น้องๆแฟนรายการเพื่อนแก้วนะครับถ้าจะเห็นว่าภาพนี้มีความกว้างใหญ่พอสมควรมีความ สูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เซนติเมตรแล้วก็ความกว้างหนึ่งร้อยเก้าเซนติเมตรนะครับทีนี้มาดูความหมายโครงสร้างทางด้านความคิดนี่คือเรื่องของพยัญแล้วนี่ก็เป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จแต่นี่สิครับเป็นยิ่งกว่าความรักอีกเพราะว่านี่คือประเทศไทยครับเห็นไหมฮะพี่ติ๊กเนี่ย ได้เขียนภาพประเทศไทยแล้วเอามาแปะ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 รวมกันถ้าดูไกลๆสีนี้จะเป็นสีขาว ดูเหมือนจะดีนะครับเพราะว่ามันเป็นรูปตัวดีครับเป็นรูปตัวดี <laughs> ดีไหมดีนะครับอ่าแล้วที่นี่มาดูดีไหมเอ๊ะทำไมประเทศไทยถึงต้อง มีรอยไหม้ ทำไมประเทศไทยจึงต้องมีรอยมีด มีรอย ที่เป็นสัญลักษณ์ของการ สูญเสีย สัญลักษณ์ของการต่อสู้สัญลักษณ์ของ ซากปรักหักพัง สงสัยจะใช่แสดงว่าต้องมีนัยยะสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของคนไทยไม่รักกันนะครับและนี่ก็คือ ประเทศไทยแขวนอยู่บนเส้นด้ายไม่ว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาสิ่งที่เราศรัทธาคอยป้องกันดูแลแต่ประเทศไทยของเราก็ยังแขวนอยู่บนเส้นด้ายยังไม่รู้ว่า เรา จะรักกันเหมือนเดิมหรือเปล่าและก็เราจะสามารถ นำพาประเทศชาติของเรา ไปสู่ความก้าวหน้าได้อย่างไรบ้างและตอนนี้ประเทศไทยของเราได้ถูกแบ่งแยกออกโดนฉีกขาดออกโอ้โหน่ากลัวมากๆเลยนะครับนี่เป็นความคิดที่ถ่ายทอดออกมาจากงานศิลปะถ่ายทอดออกมาจากหัวสมองและสองมือและก็นำมาเป็นรูปธรรมที่ทุกคนสามารถที่จะซึมซับความคิดต่างๆของศิลปินได้
โอ้โห เห็นไหมคะหลานๆ พี่ติ๊กมีพรสวรรค์จริงๆนะคะ หลายๆด้านเลย ทั้งเป็นนักดนตรีนักแสดง แล้วก็วาดภาพได้อย่างสวยสดงดงามเช่นนี้ ป้าหญิงใหญ่ไม่ได้เวอร์เลยใช่ไหมคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้พี่ติ๊กชีโร่ของเราเลยค่ะ
ขอบคุณป้าหญิงใหญ่แล้วก็ทุกคนทุกท่านอย่างมากเลยนะครับโอ้โหเล่นเอาเขินเลยนะครับเขินจัง <laughs> แต่ว่าน้องๆนะครับก็สามารถที่จะนำเสนอความเป็นตัวตนของตัวเองได้น้องๆหลายๆคนพี่ติ๊กเชื่อเหลือเกินว่ามีพลังแล้วก็สามารถผลักดันตัวเองให้กลายเป็นคนเก่งได้ขอเพียงน้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจไม่ต้องกลัวนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีความวิริยะอุตสาหะแล้วก็ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆน้องคิดว่าวันหนึ่งอาจจะกลายเป็นคนเก่งได้นะครับเอาใจช่วยครับผม
แต่ว่าตอนนี้พวกเราขอพักกันเดี๋ยวเดียวก่อน ช่วงหน้าเตรียมตัวพบกับการ์ตูนชุดรู้อีโหนอีเหน่กันนะครับ
หนึ่งสองสาม
เราจะพักเดียวเดียวเราจะพักเดียวเดียวเราจะพักเดียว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 
เดี๋ยวเดียวครับ
วุ่นวายและสับสน ปัญหาก็หลากหลาย เธอจะตัดสินใจยังไงดี เธอจะทำยังไง เธอจะทำยังไง เธอจะทำยังไงให้รู้อีโนอีเน รู้อีโนอีเน รู้อีโนอีเน รู้อีโนอีเนเยเย
นี่พวกลือยังไม่นอนกันอีกเหรอ นี่มากี่โมงกี่ยามแล้ว ไปนอนกันได้แล้ว ไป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 
โธ่ป๊าป๋า นี่มันแค่สามทุ่มเองนะ จะให้นอนเร็วไปไหน
นั่นสิ และอีกอย่างละครกำลังมันเลยด้วย
อ้วนไม่สนนี่มันดึกแล้ว พวกลือต้องไปนอน ไป
โธ่ป๊า
โหป๊า
ถ้าพวกลือไม่ยอมนอนพวกเนี้ยอ้วนจะเอาทีวีไปทิ้ง เลือกเอาว่าจะเอายังไง
ก็ได้ก็ได้ นอนก็นอน ปะป๊าใจร้าย
ป๊าป๊าใจดำ เชอะ
เชอะ
โอ๊ย นอนไม่ได้เลย ยุงกัดอยู่นั่นแหละ ถ้ายุงเยอะอย่างนี้ เราไม่มีทางนอนได้แน่ๆ อ๋อ นึกออกแล้ว เราเคยมีมุ้งเก็บไว้อยู่นี่นา ไม่ได้เอามาใช้นานแล้ว ก็เอามาใช้เลยละกัน เอาล่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อย มีมุ้งอย่างนี้ ยุงก็เข้ามาทำอะไรเราไม่ได้แล้ว อะ เราลืมปิดไฟนี่นา แถมสวิตช์ไฟก็อยู่ตั้งไกล นอนดีกว่าเรา เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยมาปิดละกัน กลิ่นอะไรไม่ไหม้อ่ะว้ายไฟไหม้ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยป๊าป๊าหม่าม้าพี่เดือนไฟไหม้ช่วยด้วย อ้ายช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยหนูด้วย
น้องขวัญใจเย็นๆครับตอนนี้น้องขวัญปลอดภัยแล้วครับ
ฮือพี่มนุษย์ไฟฟ้าขวัญกลัวจังเลยค่ะ
ไม่เป็นไรแล้วครับน้องขวัญตอนนี้พี่จัดการเรื่องไฟให้เรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณค่ะพี่มนุษย์ไฟฟ้าแต่ว่าทำไมมันถึงเกิดไฟไหม้ได้ล่ะคะ
สาเหตุเป็นเพราะเจ้านี่ยังไงล่ะครับ
หลอดไฟเนี่ยเหรอคะ
ใช่แล้วครับหลอดไฟที่น้องใช้อยู่เป็นหลอดไฟที่มีความร้อนสูงและเมื่อเปิดใช้งานเป็นเวลานานๆก็จะเกิดความร้อนจนอาจทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้
แต่ว่าแค่ความร้อนเฉยๆไม่น่าจะเกิดไฟไหม้ขึ้นมาได้เลยนี่คะ
ได้สิครับเพราะถ้าหลอดไฟของน้องติดตั้งใกล้กับวัตถุซึ่งติดไฟได้ง่ายเช่นมุ้งหรือผ้าม่านอย่างที่น้องขวัญติดมุ้งใกล้ๆกับหลอดไฟนี้ความร้อนจึงทำให้มุ้งของน้องขวัญติดไฟและเกิดไฟไหม้อย่างเหตุการณ์เมื่อกี้ยังไงล่ะครับ
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะเป็นเพราะขวัญขี้เกียจปิดไฟจึงทำให้เกิดไฟไหม้ต่อไปขวัญจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
ดีแล้วล่ะครับจำไว้นะครับว่าเรื่องไฟฟ้าไม่ใช่เรื่องเล่นๆของหนูๆใช้อย่างระมัดระวังและปลอดภัยด้วยนะครับไปแล้วครับ
และแล้วพี่มนุษย์ไฟฟ้าก็มาช่วยขวัญให้รอดพ้นจากอันตรายอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ดีแล้วล่ะโยมที่โยมปลอดภัย แต่อาตมาก็หวังว่าโยมจะจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นไว้เป็นบทเรียนนะ
เพื่อที่เราจะได้ไม่ทำผิดซ้ำสองใช่ไหมคะเณรแก้วขวัญฟังเณรแก้วเทศบ่อยๆจนจำได้แล้วล่ะค่ะ
ถูกต้องแล้ว และอาตมาอยากจะให้โยมพึงระลึกเสมอว่า เมื่อเกิดเหตุการณ์คับขัน อย่ามัวแต่นั่งตื่นตระหนกไม่ยอมทำอะไร โยมก็จะลำบากนะ
แล้วเราต้องทำยังไงคะเณรแก้ว
ทางที่ดี โยมต้องมีสติอยู่กับตัวอยู่เสมอ หาวิธีแก้ไขให้ดี แล้วโยมก็จะสามารถรอดพ้นจากอุปสรรคต่างๆได้ นั่นแหละคือหนทางที่ดีที่สุด เจริญพร
การ์ตูนรู้อิโหนอิเหน่ดูกี่ครั้งก็ให้ข้อคิดได้ทุกครั้งเลยนะครับ
ใช่จ้ะและช่วงหน้าเราก็มีความคิดดีๆมาจากคนแห่งอนาคตช่วงเสียงจากเด็กไทยเช่นเคยค่ะ
ใช่แล้วครับแต่ตอนนี้เราจะพักกันเดี๋ยวเดียวก่อนครับหนึ่งสองสาม เราจะพักเดียวเดียวเราจะพักเดียวเดียวเราจะพักเดียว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  เดี๋ยวเดียว
ค่ะมาแล้วค่ะเสียงจากเด็กไทยนะคะฉบับนี้นะคะจะให้พี่ติ๊กอ่านมนุษย์หลายด้านเพราะว่าน้องคนนี้หลานคนนี้ก็รู้สึกจะมีความสามารถหลายด้านเช่นกันเลยค่ะพี่ติ๊กช่วยอ่านให้หน่อย
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
จดหมายฉบับนี้มาจากเด็กหญิงสุนิสาหลีวิจิตรหรือว่าน้องบีบีนะครับเขียนมาว่า สวัสดีค่ะป้าหญิงใหญ่พี่ติ๊กช้างน้อยหนูชื่อเด็กหญิงสุนิสาหลีวิจิตรชื่อเล่นบีบีหนูดูรายการเพื่อนแก้วทุกวันจันทร์เลยค่ะดูรายการแล้วได้ความรู้หลายอย่างเลยล่ะค่ะและก็ชอบช่วงรู้อิโหนอิเหน่มากเลยค่ะชอบพี่ติ๊กร้องเพลงมากๆเลยค่ะโอ้โหขอบคุณ สาม สี่ ขอบคุณเลยนะครับได้ยินข่าวว่าพี่ติ๊กไม่สบายแล้วตอนนี้หายดีแล้วใช่ไหมคะหายดีแล้วครับ <laughs> ขอแสดงความดีใจมากๆเลยที่พี่ติ๊กหายจากการป่วยและกลับมาจัดรายการต่อดีใจจริงๆเลยค่ะขอบคุณมากๆอีกหนึ่งครั้งครับหนูมีเคล็ดลับทำพิซซ่าสูตรย่อเวลามาบอกค่ะเพราะคุณพ่อคุณแม่บางคนจะต้องเร่งรีบไปทำงานจนไม่มีเวลาทำอาหารให้ลูกๆทานกัน หนูก็เลย อดทานพิซซ่าเลย <laughs> วิธีทำนี้ลูกๆก็ทำได้ค่ะเพราะง่ายๆเลยล่ะค่ะมีดังนี้นะครับเขียนมาละเอียดเทียว หนึ่ง แป้งสาลี สอง หัวไชเท้า สาม มายองเนสนั่นก็คือมายองเนสนั่นเองครับ สี่ ชีส ห้า ซอสมะเขือเทศ หก พริกหยวกนะครับแล้วก็เขียนมาว่าหน้าของพิซซ่าค่ะแล้วก็ในวงเล็บหรือใครจะดัดแปลงเป็นหน้าทะเลหรืออะไรก็ได้นะคะหวังว่าทุกคนจะทำทานกันนะคะบ๊ายบายอีอีขอโทษด้วยนะหนูใช้กระดาษเหลือใช้ อาจจะไม่สวยแต่ประหยัดค่ะก็ต้องขอชื่นชมแนวคิดเรื่องของ reduce reuse recycle นะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการลดภาวะโลกร้อนครับเยี่ยมจริงๆเอ๊ะนี่โอ้โหวาดภาพมาสวยทีเดียวเลยนะครับไปใหญ่ดูสิครับ
ไหนดูด้วยคนสิคะ โอ้โห สุดยอด มีพี่ติ๊ก แล้วก็ใส่หมวกเหมือนทุกครั้งเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ห้อยกีตาร์มา โอ้โห เท่จริงๆ แล้วก็คล้ายมากเลยนะคะ
ครับ
ส่วนรองลงมานี่นะคะ ตรงกลางนี่รู้สึกจะเป็นป้าหญิงใหญ่ใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ
ผมสั้นๆคนนี้นะคะ
ใช่ครับ
โอ้โห สวยกว่าตัวจริงมากเลยค่ะ ขอบคุณมาก ส่วนช้างน้อยสุดซ่าเลยพี่ติ๊ก
ครับ
<laughs> ดูสิคะ
ทรงผมโอ้โห
โอ้โห ทรงผมของช้างน้อยไม่รู้จะฟูไปถึงไหน ขอบคุณหลานมากๆเลยค่ะ พวกเราประทับใจกันจริงๆค่ะ สำหรับจดหมายฉบับนี้ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สำหรับเพื่อนๆที่มีเรื่องราวดีๆแบบนี้ ก็ส่งมาเล่าสู่กันฟังได้ที่ รายการเพื่อนแก้ว ตู้ปอนอหนึ่งสองสองปทจจตุจักร กรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ครับ
และก็เช่นเดิมนะครับพวกเรามาช่วยกันเชิดชูมาช่วยกันชื่นชมสำหรับเด็กไทยเด็กเก่งนะครับใครที่เป็นนักคิดนักเขียนแล้วก็เขียนจดหมายมาในรายการของเราแล้วก็ได้รับการอ่านออกอากาศน้องจะเป็นผู้ที่โชคดีได้รับรางวัลจากทางรายการของเราไปเลยเย้
สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้ ช้างน้อยขอถามเพื่อนๆว่า ใครคือมนุษย์หกด้านหรือ Six Dimension Man ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ของรางวัลมากมายรออยู่ ของเล่นเสริมทักษะจากนิชิเวิลด์หนังสือนิทานสร้างสรรค์จากชมรมเด็ก หนังสือสาระสนุกสนานจาก ซี เอ็ด Kitty Book หนังสือดีมีสาระจาก Plan for Kids การ์ตูนคุณธรรมแสนสนุกจากบัลลือบุ๊ก หนังสือดีมีประโยชน์จากฉลาดซื้อ ของเล่นดีมีคุณภาพจาก Victory Toys
และสำหรับหลานๆทางบ้านนะคะ ที่ประสบปัญหาอยู่ไม่มีใครให้ความช่วยเหลือนะคะ ไม่ว่าปัญหาใดๆก็ตาม ติดต่อมาได้ที่ช้างน้อยครับ
ต้องติดต่อมาที่ หนึ่งสามแปดเจ็ด สายเด็กเพื่อเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ที่นี่มีพี่ๆคอยให้คำแนะนำปรึกษา โทรฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เรายังเชื่อเหลือเกินนะครับว่ายังมีเด็กเก่งอีกเยอะแยะมากมายที่น่าชื่นชม และก็น่าเชิดชู เพราะฉะนั้นน้องๆครับช่วยกันเสริมสร้างให้เราเป็นคนที่มีคุณภาพนะครับแหม่น่าเสียดายเหลือเกิน วันนี้เวลาของเราหมดแล้ว แต่ว่าวันจันทร์หน้ามาพบกันใหม่นะครับทางโมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้ วันนี้ต้องจากกันด้วยเสียงเพลงเพลงนี้ครับ หนึ่งสองสามวันจันทร์หน้าเรามาเจอกัน วันจันทร์หน้าเรามาเจอกันกับรายการเพื่อนแก้ว
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Say yes for children, say yes for children, the future's in their hands. Say yes for children, say yes for children, children have the right to be. Children are our world, our hope, our life. Shining bright, they give us light.